มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นสุดการรอคอย มาแล้วค่ะ น้องเวลา ลูกสาวคนเล็กของแม่ก้อยรัชวินกับพ่อตูน สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ น้องเวลาลูกสาวคนเล็กของแม่ก้อยรัชวินกับพ่อตูนบอดี้สแลมที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณแม่ลูกสองเผยภาพพร้อมหน้า 4 คน ซึ่งมีพี่ชายสุดหล่ออย่างน้องทะเลร่วมเฟรมด้วยนะคะ พร้อมระบุข้อความว่าภาพแรกของพวกเราทั้ง 4 คน พาน้องเวลามารายงานตัวกับพี่ป้าน้าอาทุกคนค่ะ หนูชื่อเวลา หนูเลยมาตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ คลอดแล้วค่ะน้องเวลาลูกสาวคนเล็กของแม่ก้อยรัชวินกับพ่อตูนบอดี้สแลมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ